สวัสดีทุกคนครับกลับไปครั้งกับ 100 ข้อความจากทางบ้านครับผมฮะโจทย์รอบที่แล้วเลยก็คือ โจทย์รอบหน้านั้น เราให้ผู้เล่นใหม่มาขอตัวก็ได้หรือว่าใครอยากให้ตัวผู้เล่นใหม่ก็สามารถส่งมาได้นะครับผมฮะเผื่อใครตัวเหลือใจดีอะไรพวกนี้นะครับผมและแน่นอนครับผมสำหรับเสี่ยคนไหนถ้าอยากวัดดวงก็วัดได้เช่นกันก็คือ รอบนี้ godly ล้วนแล้วกันคนแรกก็คือ godly ครับผมคนดูฮะ godly เก่าคนที่ 50 คือ godly กระต่าย และคนที่สุดท้ายครับผมคนที่ 100 ก็คือ godly ของขวัญก็ดูซิว่าใครจะโชคร้ายได้ godly ของขวัญนะครับผมเพราะงั้นแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผู้เล่นใหม่ก็เต็มที่ได้เลยครับผมคนดูฮะก็อยากได้ตัวไหนไว้แบกเลยพวกนี้ก็ขอมาเลย เราจะแบบว่าปฏิเสธสุลต่านให้ผู้เล่นใหม่บ้างนะผมซึ่งวันนี้ก็ ขอจัดเลยแค่แล้วกันนะครับผมแต่เชื่อไหมคนดูฮะมันต้องมีแหละไอ้พวกปลอมตัวผู้เล่นใหม่อะเนียนๆแหละคนดูฮะเนียนไปแบบผู้เล่นไม่ค่อยมีตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าอันดับแรกนะเดี๋ยวเราไปหาซื้อในส่วนของ godly ทั้ง 3ก่อนกันแล้วกันนะครับผมฮะเพราะว่า เรานั้นไม่มี godly <laughs> สักตัวเลยครับผมนอกจาก godly ของขวัญครับผมซึ่งอย่างที่บอกคือคนแรกนั้นเราให้ในส่วนของ godly เก่าครับผมมาส่วนคนที่ 50 นั้น ให้ในส่วนของ God Bunny ส่วนคนที่ 100 นั้น ได้ในส่วนของGod ของขวัญครับผมคุณดูฮะเดี๋ยวขอซื้อก่อนแล้วกันนะครับผมราคามันเท่าไหร่ตอนเนี้ย3,000เลยเหรอราคามันก็แพงใช้ได้นะเด้แพงใช้ได้นะครับผมซื้อเลยแล้วกันนะคลิปหน้าแจก gem ดีกว่าผมว่าแจก gem ไปช้อปปิ้งเองดีกว่านะครับผมโอเค เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็ขออนุญาต ไปส่งก่อนแล้วกันนะครับผมฮะสำหรับคนแรกมาดูซิว่าคนแรกนั้นจะได้ ใครนะครับผมก็ดูขอให้ได้ 50 คนแรกบอกอย่างนั้นครับผมแต่โชคร้ายนะน้องชายเองได้คนแรกนะน้องเพราะงั้นเลยเอา godly เก่าไป เสียใจด้วยนะน้องชาย เองคนแรกจะว่าโชคดีหรือโชคร้ายดีก็ดูโชคดีโชคร้ายดีได้คนแรกนะครับผมเรียบร้อยหวังว่าพี่จะได้ God Bunny คืนมานะน้องชายแต่ God Bunny หรือเปล่า God Bunny ไหม โอเคคนดูฮะตัวกากได้มานะครับผมคนดูฮะตัวแบบ legendary เน้นส่งไวแต่ช้าไปนิดหนึ่งคนที่2นะครับผมสำหรับ SKC Shop นะไม่คือ ที่จริงเราไม่ต้องให้ตัวก็ได้เพราะว่าเน้นเข้าร่วมเพราะว่าไม่ได้ขอตัวไหนมาแต่ว่าพี่ต้องบอกเองว่าน้องชายอันนี้น่าเสียดายมากเกือบแล้วน้องชาย เองคือคนที่สองนะน้องชาย คือคนที่สองช้ามากงานเรียบร้อยถือว่าเฉียดฉิวก็ดูถือว่าดวงถือว่าเฉียดฉิวอยู่นะครับผมรับไปเรื่อยขอกีเลเซอร์ได้ไหมครับผู้เล่นใหม่ปะเนี่ยน้องชายมีตัวละคร mythic ด้วยแต่ก็น่าจะใหม่แหละคนดูตัวละครตัวนี้มันก็ หาสุ่มก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคนดูฮะเพราะงั้นแล้วข้าจะให้ตัวกรีเลเซอร์เจ้าไปกันแล้วกันนะไหนว่ากรีเลเซอร์เรามีหรือเปล่าเราต้องซื้อวะเนี่ย มีอยู่คุณดูโอเคได้อยู่เอาไปเลยครับน้องชายความลับของผมที่เล็กใช้บัคฟาร์มได้นะ ให้คนเล่นใหม่อย่าบิดเอาโอเคครับน้องชายได้เลยแต่พี่เล่นใหม่นะน้องชายพี่ไม่บิดแน่นอน ระวังโดนแบนนะน้องชายใช้ที่เล็กฟาร์มน่ะระวังโดนแบนนะครับน้องชาย ส่งไปเลย เรียบร้อยขอตัวอะไรก็ได้ครับโอเคไม่เรื่องมากเลยนะคุณดู ได้ครับน้อง โอเคเหมือนจะมีตัวโล่อยู่นะครับเดี๋ยวเราให้ตัวโล่ไปก็แล้วกันนะเอาไปน้องชายเรียบร้อยแอตโตผมต้องได้โอ้โหน้องชายนี่เองมีกินเองก็ไม่ได้ใช้ผู้เล่นใหม่นะน้องชายเองน่าจะเป็นแบบว่าผู้เล่น มีประสบการณ์แน่นอนพี่มั่นใจพี่ดูคนออกว่างั้นแล้วเองเอาตัวนี้ไปแล้วกันนะน้องเอาซินิเตอร์ไปแล้วกันว่าเองอ่ะอันนี้ซินิเตอร์ไปเงาไปแจกผู้เล่นใหม่นะครับสุดหล่อได้เลยครับน้องชายผมขอตัวอะไรก็ได้ครับโอเคโอเคได้เลยครับน้องชายเงาไปเงาผีไปแล้วกันนะครับน้องชายเอาผีไปเลยผีมาได้รักเจ้าวะอยู่เนาะขอบคุณสำหรับก๊อตทีวีครับพี่ชายผมให้อุ้ยน้องชายจากคลิปที่แล้วใช่ไหมคุณดูฮะผู้โชคดีจากคลิปที่แล้วนะครับผมโอเคขอบคุณมากนะครับน้องชายที่ส่งให้งั้นพี่ขอบคุณเลยก็แล้วกันนะน่ารักมากส่งมาขอบคุณครับผมก็ดูฮะเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไปแจกผู้เล่นใหม่ด้วยก็แล้วกันนะครับผมก็ดูโอเคถือว่าขอบคุณแล้วกันนะน้องชายซานต้าทีวีอ๋อตัวฟาร์มหล่อได้นี่ได้นะครับผมก็ดูชายผู้นี้ไม่ขออะไรมากงั้นจัดเลยก็แล้วกันนะครับผมเรียบร้อยเพิ่งเล่นครับอยากได้ตัวดีๆมาเล่นครับโอเคก็ดูว่าส่งตัว Camera Woman มาเลยนะครับผมตัวระดับงาน common โง่ๆนะฮะคนดูฮะซึ่งเนียนปะเนี่ยน้องชายเนียนผู้เล่นใหม่ก็เปล่าเราจะให้ตัวเพอร์ชิ่งดีก็แล้วกันสลับน้องคนนี้ก็คือไททันบันนี่นะครับผมก็ดูเอาไปเลยครับน้องชายตัวนี้ดีมากสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมตัวที่เราได้ฟรีมาเมื่อกี้นะครับผมก็ดูฮะเอาไปเลยครับน้องชายสลับตัวดีๆเรียบร้อยขอซิกมาเหรอซิกมามันตัวอาไอตัวหน้าเก๋ก็ดูฮะตัวนี้รู้สึกว่าจะมีหลายตัวอยู่นะครับผมเราจำได้เรามีหลายตัวอยู่นะคุณดูฮะน่าจะให้อยู่สำหรับตัวนี้นะครับผมฮะมันก็ไม่ได้โหอะไรไม่ใช่เหรอก็ดูเอาไปแล้วกันนะครับน้องชายโทษดีโชคดีนะเอ็มมันมีหลายตัวพอดีขอคอกแมนครับผมผู้เล่นใหม่โอเคครับน้องชายเดี๋ยวก่อนนะใครมาเรียกเราเนี่ยตัวจริงเปล่าวะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงหรือเปล่าอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะน้องชาย แล้วซึ่งเรามีคอกแมนหรือเปล่าวะคนดูจำไม่ได้นะครับผมคอกแมนเหมือนว่าจะยัง ไม่ได้ซื้อนะครับคนดูฮะไม่มีโอ้โหน้องชายตัวเต็มบบมาก แกไม่ใช่ผู้เล่นใหม่เพราะงั้นแกอดเองไม่ใช่ผู้เล่นใหม่เสียดายฝุดๆไม่ใช่ผู้เล่นใหม่เสียดายมากๆบางอันแล้วไม่ค่อยเจอกันนะครับน้องชาย <laughs> ไม่ค่อยเจอกันนะดังครับพี่โอเคครับผมเดี๋ยวไปซื้อคอกแมนก่อนแล้วกันนะน้องเฮ้ยเจออะไรอะไรอะคุณดูทำอะไรก็ได้เหมือนว่าจะคนดังเหรอเจอคนดังนะครับผมก็ดูฮะ partner นั่นไงคนดูมี partner ตรงกลางเขาจะให้ตัวละครเซ็นอยู่หรือเราจะรอเซ็นดีคนดูเราก็อยากจะได้ลายเซ็นเหมือนกันนะผมจะเอาตัว ถ่ายท่านหน้าเกย์ของผมไปเซ็นนะครับผมคนดูใช่ไหม ใครเนี่ยคนดูผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันแต่ว่ามี partner อยู่นะครับผมก็น่าจะใช่นะคนดูน่าจะคนดังนะครับผมงั้นแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อเขาไปก่อนแล้วกันนะฮะนี้ไป partner เด็กใช่ป่าวนั่นนะคนดูฮะเหมือนว่าจะด่ากันแล้วคนดูฮะเหมือนจะด่ากันแล้วนะ และใครแก <laughs> ไปเรื่อยเลยล่ะมี800กับ900 800ติดเทรดนะงั้นเราซื้อ9แล้วละกันคนดูฮะต่างกัน100ไงเราคนดูรวยจัดอะรวยจัดอะไปกันคนดูไปให้น้องชายก่อนละกันเงาไปเลยน้องชายคอกแมนเงาไปเรียบร้อยตัวอะไรก็ได้ครับพี่ชายใหญ่เอ็งไม่ใช่ไปเล่นใหม่เรื่องไงเนี่ยเอ็งมาส่งตัวละครแบบนี้ได้แบบชิวๆอย่างเงี้ยไม่น่าจะไปเล่นใหม่นะครับผมคุณดูแต่ว่าอะอะไรก็ได้เอาตัวนี้ป่ะน้องลายเซ็นด้วยนะเงาเปล่าพี่ให้โดนใหม่กันแล้วกันนะน้องชายแต่จะขาดทุนแต่ว่าพี่ไม่สนใจ ไม่สนใจกดเลยหรือไปเอาไปแจกผู้เล่นใหม่นะครับสุดโอ้ยคุณนะครับน้องชายเอ็งส่งหลายรอบจังน่าจะมาวัดดวงด้วยนะครับผมก็ดูฮะคนต่อมาคนแรกไหมครับไม่ใช่ครับน้องไม่ใช่คนแรกนะพี่ให้ Toxic ไปกันละกันนะครับน้องชายเอา Toxic ไปละกันนะเอาไปเลยเรียบร้อยอะไรน้องส่งผีเปล่าเดี๋ยวมันจะอัพครึ่งราคานะครับน้องขอเอสโตอัปเกรดไททันเหรอครับน้องชาย ผิดคลิปเปล่าน้องเองน่าจะส่งผิดคลิปน้องชายเอาหน้าเกไปน้องเอาหน้าเกไปอย่างน้อยก็น่าจะคุ้มอยู่นะน้องอันนี้พวกนักวัดดวงอีกแล้วก็ดูไม่พิมพ์อะไรเลยเนี่ยวัดดวงนี่หว่าขอข้าวแล้วกันขอบคุณครับผมได้อะไรครับได้เท่าไหร่ครับโอเคครับน้องชาย เองอะเอาตัวนี้ไปแล้วกันนะครับน้องชายเอาเป็นแมงมุมไปแล้วกันนะครับน้องชายซึ่งเองนั้นได้คนที่ 18ครับน้องชายน้องชายคือกะมาวัดดวงแหละคนดูฮะกะมาวัดดวงแหละต้องก๊อตแรกก่อนได้โอ้ได้เลยครับไอ้จัดไปครับก๊อตแรกก๊อตเลยแล้วกันนะ เอาไปเลยอ่ะก้อนแรกก้อนนะนี่ก้อนแรกก้อนนะคนที่เท่าไหร่ครับ <laughs> ถามไปแล้วเหรอคนเท่าไหร่ล่ะคนที่20ครับน้องชายคนที่20นั่นเอง <laughs> จัดไปน้องเอาไปเลยกดไปเหมือนเบคอนจะเป็น FC เรานะคนดูฮะว่าไงเบคอนเดี๋ยวเรา trade ให้เบคอนหน่อยละกันนะครับคนดู trade ให้เบคอนละกันผู้เล่นใหม่แหละคนดูดูจะใช่คนดูดูตัวนะครับผมขอเดาว่าน่าจะผู้เล่นใหม่นะเนี่ยไม่ต้องให้พี่หรอกครับน้องชายโอ้โหเองก็หมดตัวเอาแล้วน้องเอาไปเลยน้องชายพี่ให้ฟรีเอาไปฟาร์มนะน้อง <laughs> เอาไปฟาร์มนะครับผมดูน้องอาจจะให้เรานะครับดูให้เต็มเลยนะฮะอันนี้น่าจะหมดหน้าตักของน้องแล้วนะครับผมเอาไปเลยครับน้องชายผมให้ Toxic กับกรีนแล้วกันเพราะว่า Toxic น้องชายให้มาบอกว่าเอาไปแจกผู้เล่นใหม่นะเราก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับผมเรียบร้อยเอาไปเลยเบคอนอีกคนให้เป็นดิวแมนแล้วกันเพราะว่าไม่ใช่ผู้เล่นใหม่ขนาดนั้นคุณดูครับเป็นผู้เล่นก็พอสมควรนะครับผมถึงตัวจะไม่ค่อยมากก็เถอะนะอันนี้เอาไปแล้วกันน้องชายดิวแมนเรียบร้อยโอเคแจกครบแล้วผม2คนนะฮะอันนี้เรามาต่อกันเลยให้ผู้เล่นใหม่ครับตามที่พี่ขอเลยครับโอเคครับน้องชายกะเพราแต่เองผู้เล่นเก่านะครับน้องชายพี่จำชื่อเองได้ส่งหลายรอบแล้วขอบคุณมากครับน้องชายกะเพราตัวอะไรก็ได้ครับพี่ชายใหญ่คิดไม่ออกโอเคครับน้องชายเหมือนจะแบบว่าดูคลิปจบแล้วส่งเลยอะไรเงี้ยก็ดูคลิปไม่ออกเหมือนกันว่าตัวอะไรงั้นเอาเป็นโลกก็แล้วกันนะน้องชายเอาไปเลยอีกแล้วน้องชายเองกะส่งเอาคนที่50เลยจะไม่ได้น้องชายฮะถามจริงเถอะว่ะตัวใหม่ได้ไหมครับตัวใหม่มันตอนนี้ก็คือ ถ้าตอนที่ผมทำคลิปนะครับผมคุณดูฮะมันเป็นตัวไอตัวใหม่อ่ะคุณดูไอตัวที่แบบว่า unit ที่มันอยู่เป็น toilet พวกเรานะครับผมแต่ว่าผมดูราคากันแล้วกันแต่ว่าตอนที่เราลงคลิปก่อนอันนี้ก็คือแอดโทใช่ไหมคุณดูฮะ ดูราคาก่อนว่าตัวไหนถ้าเกิดราคาเนี่ยถูกกว่าก็ตัวนั้นละกันนะครับน้องชายซึ่งราคา1,900กับ1,500ว่างั้นแล้วให้ตัวนี้ละกันนะครับน้องชาย1,999นะครับอ้าว เอาเหลือ2,200โอเคน้องชายแอดโทละกันนะแอดโทเหมือนเดิมแหละ แอดโทเหมือนเดิมแล้วกันนะครับน้องเสียดายแทนราคาไม่โดนตัดหน้าเหลือแอดโทตัวเก่าไปก่อนแล้วกันนะครับผมอย่างน้อยก็ตัวใหม่ patch โน่นนะน้องชายตัวใหม่ patch เก่านะครับผมเงาไปเลยครับวัยรุ่นน้ำมันน่าเสียดายมากเงาไปให้ครับโอ้ขอบคุณน้องโจ๊กปีศาจวัดดวงมาขอตัวอะไรก็ได้ครับพี่ได้เลยครับน้องชายพี่ให้ตัวพ่นไฟไปแล้วกันนะครับน้องชายเผาให้ลาบเป็นหน้ากองเลยนะน้องชายเผาให้ลาบเป็นหน้ากองเลยพี่ชายผมขอ speaker repair โดรนได้ไหมครับผมแลกไม่ได้เลยครับ speaker repair โดรนรู้สึกว่าจะ trade ไปแล้วแต่ว่าเรามีโดรนอยู่นะครับโดรนอะไรไม่รู้จะไม่ได้อะ เหมือนจะเป็นคาเมล่าไหมคนดูฮะน่าใช่นี่ Camera Repair Drone เอานี่ไปก่อนละกันนะครับน้องชายพี่ก็ขี้เกียจซื้อว่ะเงา Cameraman ไปแทนก่อนละกันนะครับน้องชายเอาไปเลยเอาไป UTC ได้โปรละน้องทะเลขอมาพี่ก็จัดให้ครับน้องชาย ทะเลขอ UTC ใช่ไหมมีปะวะ มีปะโอ้มีอยู่โอเคไปจัดไปครับน้องชายเอาไปอ้อโหวัดดวงมาอีกแล้ววัดดวงอีกแล้วนะครับผมฮะไม่คิดจะทักทายเลยหรือไงเองก็อีกคนนึงน้องชายให้ครับชายโอ้โหขอบคุณครับน้องชาย 1,000 gem เดี๋ยวพี่จะไปแจกครับน้องชายขอบคุณมากครับผมเราส่ง UTS ไปขอบคุณกันละกันนะ เพราะว่าน้องชายน่าจะไม่เอาตัวหรอกเราน่าจะมาให้ผู้เล่นใหม่มากกว่านะครับผมขอบคุณครับน้องชายจัดไปครับน้องปังกอลี่โอดครับน้องชายไม่หวังอะไรทั้งนั้นแหละแต่ว่าพี่สมให้ดังหวังก็น้องชายกอลี่ เงาไปน้องชายสมใจกันนะน้องกอลลี่นะกอลลี่ของขวัญให้ครับอุ้ยขอบคุณครับน้องกะเพราเดี๋ยวพี่เอาตัวโลไปแจกนะครับน้องชายเองนี่มันรวยจริงๆเลยว่ะน้องสุลต่านสุลต่านขอคอกแมนครับผมผู้เล่นใหม่เอาไปเลยคอกแมนคุณไปไอ้หมอนี่มันขอไปแล้วเพราะคนดูฮะเหมือนจะเดจาวูหรือเปล่าคุณนายหมอนี่ครับข้อความเดิมหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะใช่หลงลืมไปแล้วเอาวัดดวงมาก็โอเคว่างั้นนะขอเลยแล้วกันผมขอตัวแล้วก็เจมคนข้างบนครับผมโอเคเองซวยเพราะคนข้างบนเองนั้นมันสายวัดดวงมันให้ตัวนี้มานะน้องชาย แอนนอยเซอร์นะครับผมเมื่อกี้ใช่ไหมแอนนอยเซอร์มาแล้วก็ไม่ได้ให้เจมมาด้วยไม่ ได้เจมมาด้วยเองก็ซวยจัดเลยข้างบนหัวเองตัวนี้เจมศูนย์แต่พี่ชายแถมให้ละกันผมแถมเจมให้ละกันนะคุณดูเพราะว่า create ดีก็ดูว่าเป็นการ <laughs> ส่งมาที่ create ดีเพราะงั้นเราจะแถม gem ไป500 gem กันละกันนะน้องชายเองจะได้ไม่เกลือมากเนาะอันนี้เอาไปเลย500 gem นี่มาสร้างพี่น้องสายวัดดวงกันนี่หว่าก็ดูเน้นวัดดวงสุดเลยนะครับผมก็ดูฮะเกเลเซอร์เอาโอเคแป๊บนึงจัดไปจัดไปกิเลเซอร์เหรอ เอาไปพอดี <laughs> มีพอดีเลยจัดไปแล้วกันนะครับผมเชื่อผมพี่ผมเป็นผู้เล่นใหม่ดูจากชื่อเลยอยากได้ทีวีหน้าที่ใจกินน้องชายเองที่จำชื่อได้เองได้กอลลี่ไปแล้วนะน้องอันเนี้ยไม่ได้เก่าหรือมาส่งทุกคลิปเลยก็ดูฮะไม่ใช่ไม่ได้เก่าหลอกกันคนไทยหลอกกันเอาเองหน่อยซื้อไปแล้วกันไม่เชื่อไม่เชื่อ FC ครับพี่เอาตัวผมไปแจกผู้เล่นใหม่ด้วยนะพี่ได้เลยครับน้องชายให้ตายถือว่าตัวเยอะนะกะเพราตัวเยอะจังเนาะกะเพราผมว่ามันจะเอากอลลี่ได้เลยคุณดูฮะมันจะเอากอลลี่50อันดับแรกก็ได้เลยวะเกตัวจริงโอเคครับน้องชายขอบคุณที่บอกขอบคุณที่แจ้งให้ทราบนะน้องชายเองคือเกตัวจริง เอามาเบสไปแล้วกันนะครับน้องชายครับเกงาไปเลย <laughs> ครับเกขอบคุณที่แจ้งให้ทราบว่าเป็นเกตัวจริงนะครับผมลุ้นเหลืออะไรก็ได้โอเคสายลุ้นวัดดวงสินะงั้นอะมาสายวัดดวงเหรอ งานพี่ให้ตัวนี้ไปแล้วกันนะครับน้องชายเองมาสายลุ้นเอาโล่ไปแล้วกันวะ โล่ไปแล้วกันนะงั้นอะคุ้มอยู่หมอนี่ก็วัดดวงห่วยนะครับผมก็ดูแจกโอ้ขอบคุณครับผมขอบคุณครับเอาไปแจกคนที่มีตัวนะครับพี่ได้เลยครับน้องชายแล้วก็ถึงคนที่50ของเราคุณดูฮะด้วยคอมเมนต์ว่าขอตัว ได้เลยครับน้องชายเองยังโชคดีกว่าคนที่50ได้ส่วนของไททันวันนี่ไปนะครับผมก็ดูฮะเองคือคนที่50โชคดีมากบอกแล้วว่าคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามนะครับผมว่าเช่นฟังไว้กะเพราน้องชายเองกะเพราฟังไว้น้องอันนี้แหละคนที่ใช่ส่งข้อความเดียวมันก็ได้เว้ยดูไว้กะเพราคนที่50เนี่ยคนที่50เอาเรียบร้อยดีๆก็เหลือแค่คนที่100ที่ได้ godly ก็ godly ของขวัญไปนะครับผมขอตัวไหนครับใหญ่ๆโอ้โหนิดเดียวครับน้องชายเมื่อกี้เองเกือบได้ในส่วนของ godly กระต่ายแล้วนะน้องชายเองคนที่51คนที่51นะครับผมแต่วิให้ตัวนี้ละกันนะน้องชายเพราะว่าเองเป็นคนที่เกือบนะน้องชายเกือบตรงตัวมากโอเคครับน้องใจเย็นก่อนน้องใจเย็นก่อนพี่กลัวแล้วครับน้องชายเอาซิเนเตอร์ไปให้ซิเนเตอร์ไปละกันนะครับน้องเอาไปเลยผู้ปุ๊บมาปั๊บคนรถกะเพราคนรถอีกนิดเดียวน้องชายอีกนิดเดียวเท่านั้นนะเกือบแล้วเกือบแล้วตัวอะไรก็ได้ครับขอแค่ได้ก็พอไม่เอาเยอะโอเคครับน้องชายสไปเดอร์แมนนะครับผมสไปเดอร์แมนสกายสไปเดอร์แมนหรือเปล่าน้องพิมพ์ผิดนะนั่นน่ะน้องชายไม่ขอเยอะแต่พี่ให้เยอะครับน้องชายงั้นเอานี่ไปแล้วกันนะน้องชายตัวนี้เลย เอาไปน้องชายไม่ขอเยอะแต่ให้เยอะส่งเกลือครับพี่โอเคได้เลยครับซูซี่แล้วมันเกลือจริงๆคุณดูฮะไม่เกลือจริงเกลือตลอดเลยดิบอกว่าจะได้ godly บ้างนะโอ้พ่อรุ่งสายวัดดวงแต่ดวงตกไปนิดนึงนะครับน้องชายขอแอดโทรครับโอเคครับน้องชาย เอานี่ไปแทนแล้วกันนะครับน้องพี่ขี้เกียจเข้า shop และเอา โดนไปแล้วกันนะครับน้องชาย <laughs> เอาโดนแล้วกันขี้เกียจไปเทพาซ่าขออะไรก็ได้เราชอบจริงๆเลยคนดูชอบจริงเลยก็เดี๋ยวพี่ไปหาซื้อเลยน้องชายพี่ยอมแบบกระตือรือร้นไปซื้อแล้วกันสำหรับคนที่ขออะไรก็ได้ไม่เรื่องมากนะครับผมในเมื่อเองไม่เรื่องมากพี่ขอซื้อแอดโทรให้เลยก็แล้วกันนะครับน้องชายเงาไปเลยโคตรกวนตีนคนก่อนที่บอกพี่มึงกวนตีนกูดีกว่าเอาไปเลยครับน้องชายพวกเองสองคนก็ไปตีเองเด้อมึงไปตีแย่งของเองเด้อน้องเอาไปแจกเด็กพี่อุ้ยขอบคุณครับน้องชายเล็กของพี่ขอบคุณครับผมขอแอดโตครับพี่ผมไปบิดตัวเพื่อนมาเพิ่งเล่นได้2วันโอ้โหน้องชายนี่มันชั่วร้ายจริงเลยไปบิดเพื่อนที่เพิ่งเล่นมา2วันงั้นเองอ่ะต้องสมควรโดนมาในเมื่อเองบิดเพื่อนมาแบบนี้เองก็ต้องโดนบิดแทนว่ะน้องชายผมทำการส่ง toxic ไปแล้วก็ส่งข้อความไปแจ้งเตือนน้องชายคนนี้ว่าเองก็โดนพี่บิดว่ะน้องชายอย่าหาบิดใครอีกนะครับน้องอย่าหาบิดใครอีกแล้วโอ้เป็นไงคุณดูฮะเป็นการแก้แค้นให้กับเพื่อนของเขานะครับผมฮะบิดโจรเลยก็แล้วกันใครได้ให้พิมพ์พี่เตหล่อ what the fuck อะไรคือพี่เตหล่อและพี่เตคือใครแต่ว่าผมจะให้กีเลเซอร์ให้แก่ชายคนนี้แล้วกันเพราะว่าเราบิดคนเมื่อกี้มานะครับผมเราก็ทำการแจกเลยก็แล้วกันนะครับผมคุณดูเพราะเราก็ไม่ได้ใช้กันนะคุณดูฮะพีทแฮะมีอะไรอะแมวจากไหนเนี่ยพูดเอาพูดเรื่องใหม่ดูแจกพูดเรื่องใหม่ดีไหมคุณดู ขอ unit หน่อยสิโอเคพระเจ้าแมวมาขอ unit นะครับผมว่าเหมือนตัวละครจะไม่เยอะแล้วก็จะไม่เล่นใหม่แหละเพราะงั้นแล้วเราจะแจกให้ละกันนะครับผมดูดิตัวละครก็ถือว่าธรรมดานะครับผม <laughs> ถือว่าธรรมดา mythic มีแค่ตัวเดียวเองนะครับผมคือตัวตรงกลางเนาะเอาเป็น3ตัวนี้ไปแทนกันละกันนะครับน้องชายอ่ะเอาไปเลยน้องเจ้าแมวเอาไปเลยขอบคุณหน้าเหมียวไม่เป็นไรวัยรุ่นส่งไวสวยเลยขอให้โทรได้ไหมครับพี่จะเอาไปเล่นอ้อ ผู้เล่นใหม่เอาตัวนี้ไปละกันนะครับน้องชายจริงๆผู้เล่นใหม่มันต้องมีตัวละครที่โหดหรอกน้องชายเอาแค่ตัวละครที่มันสามารถแบกได้ก็พอสามารถผ่าน nightmare ได้น่าจะตัวนี้แหละผ่านไปแล้วคุณดูตัวนี้ผ่านปะวะส่งดวงตึงๆเองดวงสวยนะครับน้องชายเองดวงสวยแต่ให้ตัวนี้ ได้เยอะมากๆนะน้องเอาตัวนี้ไปน้องชายเองก็ เองคนที่64วันน้องชาย <laughs> ผู้ช้ำใจเล่นผู้ช้ำใจเล่นผมเล่นมาได้7วันตัวนี้แพงสุดขอตัวก้อนเก่าไม่จริงหรอกครับน้องอันนี้โกหกนะพี่ว่านะน้องเลิฟพี่เคยเห็นนะน้องพี่ว่าพี่คุณชื่อเองเคยส่งมาอยู่นะครับน้องชายพี่พอจะจำได้อยู่น่าจะใช่น้องเลิฟนะครับผมคนดูโกหกกันคนไทยหลอกกันนะเอาซิเนเตอร์ไปแทนมาน้องเอาซิเนเตอร์ไปว่ะก็ได้ครับจะไปแบกน้องอุ้ยรักน้องชายด้วยแต่ว่าตัวไหนมันก็แบกได้หมดแล้วน้องชายไม่ใช่แค่ก้อนแหละน้องอันนี้คือการหลอกแหละไอ้การหลอกกันด้วยว่ะอะไรอ่ะแมวรอบนี้มาขอ gem เหรอรอบนี้มาขอ gem อีกเหรอให้ไม่สิ้นสุดจริงๆเลยว่ะซึ่งเราให้ไปแต่ท่านบันนี่ไปกันแล้วกันนะเพราะว่าตัวนี้มันก็โหดแหละคุณดูฮะ แต่ผมยังไม่เคยใช้เลยรู้แต่ตั้งแต่ได้มายังไม่เคยใช้เลยนะครับผมขอกิน gem ผมให้ฮะโอเคเดี๋ยวไปหากินก่อนแล้วกันเดี๋ยวนี้ราคาถูกแล้วคุณดูว่า gem มันหาง่ายแล้วเหรอคุณดูฮะ เหมือนจะมีการ dump กันอะไรมันแบบทำให้ตัวละครมันราคาถูกแล้วจะไม่เพราะว่า หลายคนมี gem แล้วหรือว่าไงวะคนดูผมก็ไม่รู้เหมือนกันวะเพราะอะไรวะหรือว่ามันแพงขึ้นอันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าราคามันเหลือ800แล้วคนดูจากเมื่อก่อนพันกว่า1,200 1,300 top คือ1,500 1,600เลยนะครับผมจะได้ไหมคุณดูตอนที่แบบกิจกรรมนั้นมาน่ะเอาไปเลยผมกีเลเซอร์ cameraman พ่อหนุ่มสายส่งไวขอกินได้ไหมครับอันนี้มีคนให้กับเกมแฟนอะไรครับน้องได้กีเลเซอร์เหรอเอาไปเลยครับน้องชายพี่ซื้อมาเยอะมากเมื่อกี้ซื้อมาเยอะมากปีใหม่ขอกีเลเซอร์ได้เลยน้องปีใหม่ปีใหม่9870กีเลเซอร์หมดน้องชายพี่ขี้เกียจซื้อแล้วว่ะเดี๋ยวพี่ให้ gem ไปซื้อเองละกันนะครับน้องชายเดี๋ยวพี่ให้ไป1,000 gem แล้วก็ไปซื้อเองละกันนะครับน้องสลับ กีเลเซอร์นะน้องเอาไปซื้อเองนะครับน้องชายพี่ขี้เกียจโคตรขี้เกียจเข้าออกเลยคุณดูฮะ ฝากแล้วกันนะน้องชายจะไปซื้อก็ไปซื้อเองเด้อ ส่งไวมาอีกแล้วนะครับผมก็ดูฮะไม่ได้ดีครับพี่ชายใหญ่ผมเพิ่งเป็นครั้งแรก <laughs> อะไรเพิ่งเป็นครั้งแรกครับน้องชายเองครั้งแรกก็โลภผิดโจทย์หรือว่าแค่ส่งมาให้เฉยๆหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าพี่ขออนุญาตส่งคืนกันละกันนะครับน้องชาย อะไรคือครั้งแรกครับน้องชายมาถึงประสบเกณฑ์หรือเปล่าแต่เราจะเพิ่มไป500 gem ให้น้องชายเราก็แล้วกันนะครับผมเรียบร้อยงามาส่งไวเละสมดวงตึงๆเองก็ไม่ได้อยู่เหมือนเดิมน้องชายรอบนี้ยังไงก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะและซึ่งรอบนี้เองคือคนที่74ครับน้องชายส่งช้าไปเยอะเลยช้าไปเยอะนะครับน้องให้ตัวไหนดีวะคนดูเงา toxic ไปแทนโลดน้องชาย toxic ไปเลิศโอเคอดพีทเกนฉันคือ new player ฉันมาจากประเทศไทยโอเคได้เลยครับแล้วพี่ไม่พิมพ์ไทยเหรอพี่ไม่พิมพ์ไทยเหรอครับผมได้เลย unfair เอาไปเลยกีเลเซอร์เงาใบอีกแล้วแจกอุ้ยขอบคุณครับผมขอบคุณนะ ให้เอาไปอีกหนึ่งตัวฮะโอ้ยขอบคุณครับน้องชายกลาวาไก่ตันขอบคุณมากครับน้องไหนๆก็ส่งเยอะเลยพี่ให้ตัวเพิ่มเติมไปก็แล้วกันนะครับน้องชายไอ้ส่งมาเยอะกันไปแล้วตัวนี้พี่จะให้ไปเองก็แล้วกันก็คือตัวไม้เบสบอลนะครับผมเอาไปเลยอีกแล้วก็ดูอีกแล้วขอก็กระต่ายพี่ได้มาเห็นเชื่อผมหรือยังก็ดูไอ้น้องเลิฟว่าไม่ใช่ผู้เล่นใหม่ก็ดูเห็นหรือยังก็ดูเห็นไหมมาส่งอีกรอบเลยนะครับผมบอกแล้วผมจำชื่อได้ไม่เนียนเงาไปน้องชายเงากินเลเซอร์ไปเอง หาหลอกลวงหลอกลวงนะมีแต่กีเลเซอร์เอาไปก่อนละกันนะครับน้องชายคนไทยหลอกลวงกันคนไทยยังหลอกกันอะไรก็ได้ได้เลยวันวาน เงาเป็นพี่ให้กีเลเซอร์ไปก็แล้วกันนะครับน้องชายไม่เรื่องมาก <laughs> จะไป ใส่วัดดวงหรือใส่วัดดวงขอบคุณครับผมขอตัวอะไรก็ได้ครับโอเคครับน้องชายเงาไปน้องชายพี่ให้คอกแมนเงาไปน้องชายสวัสดีครับพี่ให้แค่ได้ออกคลิปก็ดีแล้วโอเคครับน้องชายโอเคแค่ได้ออกคลิปก็ดีแล้วอย่างนั้นเหรอเงาว่าเดี๋ยวพี่ให้ตัวแบกไปแล้วกันนะครับน้องชายตัวนี้แบกได้ดีมากเงาไปเลยให้เอาไปแจกโอเคครับน้องชายกะเพราโอเคแต่พี่ตอบแทนให้แล้วกันนะครับน้องกะเพราแต่ว่าเองส่งเยอะไปแล้วว่ารอบหน้าเดี๋ยว พี่ต้องทยอยลบออกมาแล้วน้องชายเงาโล่ไปนะกะเพราเงาโล่ไปว่ะให้ไปแจกอีกหนึ่งโอเคครับน้องชายไปแจกอีกหนึ่งแล้วกันนะโอเคอย่างน้อยก็พิมพ์มานิดหน่อยอย่างน้อยก็พิมพ์นิดหน่อยนะครับผมให้นี่เอาไปใช้แล้วกันนะครับน้องเอาไปเลย FC ครับพี่ชายไม่หวังมากโอเคครับน้องชายขอบคุณครับผมไม่หวังมากแต่พี่ให้ซินเนเตอร์ไปเลยกันแล้วกันนะครับน้องชายเอาไปขอตัวหน่อยครับพี่ชายส่งมาครั้งแรกเลยโอเคครับผมครั้งแรกอย่างนั้นเหรอ <laughs> ได้เลยครับน้องตัวแรกที่เองได้มารอบนี้ถือว่าเองโชคดีที่มันใกล้ๆจะจบแล้วเพราะงั้นแล้วเองเอาตัวนี้ไปเลยกันแล้วกันนะครับนี่ไปน้อง ให้ตัวนี้ไปแล้วกันนะครับผมสำหรับ1 gem เองไงก็คุ้มอ่ะน้องยังไงก็คุ้มอ่ะร่วมกิจกรรมโอเคครับน้องเลิฟจัดไปเงาไปน้องเลิฟทาบันนี่หลายรอบแล้ว <laughs> จัดไปแล้วกันเรียบร้อยนะครับผมโอเคส่งไวส่งไวอีกแล้วและนี่ก็วัดดวงคุณฮะขอบคุณครับน้องชายตัวฟรี น้องชายขอพ่อมดเหรอได้เลยครับน้องชายรู้สึกว่าจะมีอยู่มั้งพ่อมดนะครับผม เอาพ่อมดไปเลยครับน้องชายพ่อมดเอาไปน่าจะไปเบรกนะนี้ก็น่าจะเล่นใหม่นะครับผมคนที่เท่าไหร่ครับอู้นิดเดียวครับน้องชาย เลงก็คือคนที่96น้องชายคนที่96นะครับผมถือว่าโชคดีหรือเปล่าไม่น่าจะโชคดีเท่าไหร่นะครับผมซานตาเหรอโอเคครับเหมือนจะแค่ตัวฟาร์มใช่ไหมแต่ตัวนี้มีวิ่งดีนะคนดูเอาไว้แบก Nightmare ได้นะครับผมฮะใช่ไหมเอาหรือว่าเอาแบบไปลง rank อะไรก็ได้นะครับผมตัวนี้ ซานต้าทีวีแมนเราก็มีอยู่นะอันนี้อ่ะได้เลยเดี๋ยวจับไปเลยก็แล้วกันนะครับเอาไปน้องเอาไปเดี๋ยวใกล้จบแล้วเอาไปอยากได้ตัวแดงโอเคพอแล้วมั้งพอแล้วมั้งน้องเลิฟและคนสุดท้ายของเราครับผมคนดูฮะดากอนช็อปนะครับผมฮะส่งแบบว่าโดนแล้วก็ได้แบบว่าโดนด้วยเช่นกันก็คือตัวกอลลี่กระต่ายนะครับผมคนดูไม่ใช่กระต่ายสิกอลลี่ของขวัญนะครับผมเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็ครบเรียบร้อยสำหรับ100ข้อความครับผมบางทีคิดโจทย์ไม่ออกเหมือนกันว่าจะยังไงแต่ว่าผมคิดไว้แล้วว่ารอบหน้านั้นถ้าเกิดใครส่งมากกว่า1ข้อความนะครับผมทำการ ตัดสิทธิ์ไปแล้วกันเอาแค่คนที่ส่งมาคนละข้อความก็พอนะครับผมอะซึ่ง รอบหน้าก็คือส่งได้แค่ตัว Exclusive หรือว่าตัวสีชมพูนะครับผมฮะแล้วก็ขอได้แค่ตัว Exclusive เท่านั้นไงผมว่า Exclusive คนจะขอเยอะนะครับผมถ้าเกิดตัวแพงก็ครึ่งราคากันละกันแต่ว่าขอยกเว้นไป2ตัวแล้วกันก็คือ Hyper กับ DJ TV Man นะครับผมฮะใครขอ2ตัวนี้มาขออนุญาตบิดหมดกันละกันนะครับผมฮะตัวแพงครึ่งราคาเหมือนเดิมนะครับผม ID นี้เลยคุณว่า icebarber 23128ครับผมคนดูฮะซึ่ง เพิ่ม gem ไปด้วยละกันนะครับผมฮะใครส่งคนแรกเอาไปเลย 5,000 gem ครับผมฮะส่งคนที่50นั้นได้ 3,000 gem ส่วนคนสุดท้ายคนที่100ได้500 gem ก็ดู <laughs> สำหรับสายวัดดวงเล่นหวยก็คนดูฮะส่งให้ทันคนแรกนะครับผมแล้วก็ใครส่งมากกว่า1ข้อความก็คือขออนุญาตบิดเลยก็แล้วกันนะครับผมคนดูฮะจะได้ให้คนอื่นบ้างเนาะคนดู